สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นม.1 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบอีกแล้วกับ teacher นางในรายวิชาภาษาไทยนะคะ แผนผังสาระการเรียนรู้สำหรับการพัฒนาทักษะทางด้านการสื่อสารนะคะ มีการอ่าน การเขียน การฟัง การดู และการพูดค่ะ สำหรับปฏิบัติตามคู่มือและแนะนำวิธีการใช้งานของเครื่องมือหรือเครื่องใช้ในระดับที่ยากขึ้นนะคะ การอ่านและปฏิบัติตามคู่มือแนะนำวิธีการใช้งาน คู่มือแนะนำวิธีการใช้งานของเครื่องมือหรือเครื่องใช้เป็นแหล่งความรู้เบื้องต้นที่ทำให้ผู้อ่านเข้าใจและวิธีการใช้เครื่องมือ เครื่องใช้ต่างๆ ได้ตรงตามวัตถุประสงค์และนำไปใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่นะคะ ในส่วนแนวทางการอ่านและปฏิบัติตามคู่มือแนะนำวิธีการใช้งาน 1. ศึกษาหัวข้อและรายละเอียดจากคู่มือแนะนำวิธีการใช้งานให้เข้าใจโดยพิจารณาจากหัวข้อที่ปรากฏในส่วนบทนำและสารบัญนะคะ 2. จดจำนำคำศัพท์ในเอกสาร ภาพสัญลักษณ์ต่างๆ วิธีการใช้งานและข้อควรระวัง หรือคำเตือนเพื่อให้เกิดความเข้าใจเบื้องต้น 3. พิจารณาอุปกรณ์ที่เลือกใช้ควบคู่กับการอ่านคู่มือ 4. ทดลองใช้เครื่องมือหรือเครื่องใช้ตาม ขั้นตอนการใช้งานเพื่อให้เกิดความคุ้นเคยและความชำนาญ 5. หลังจากทดลองใช้งานจนเกิดความชำนาญ ควรเก็บคู่มือแนะนำวิธีการใช้งานให้เรียบร้อย เพื่อให้สามารถนำมาอ่านได้อย่างสะดวก ข้อควรคำนึงในการอ่านและปฏิบัติตามคู่มือแนะนำวิธีการใช้งานนะคะ 1. อ่านหัวข้อต่างๆให้เข้าใจอย่างชัดเจน 2. ไม่ควรอ่านเนื้อหาข้ามขั้นตอนโดยเฉพาะวิธีการใช้งาน 3. เมื่อพบปัญหาที่เกิดขึ้นกับอุปกรณ์หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ควรปฏิบัติตามคู่มือแนะนำวิธีการใช้งานค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของการคัดลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ การคัดลายมือคนไทยให้ความสำคัญกับการเขียนตัวอักษรให้มีความสวยงามเป็นระเบียบและถูกต้องตามอักขระวิธี จนถือเป็นค่านิยมดังคำกลอนที่ว่ารูปผู้ชายลายมือนั้นคือยศ เจ้าจง อดสา ทำสม่ำเสมอนะคะ หลักการคัดลายมือ 1. ศึกษาวิธีการลากเส้นและการบังคับทิศทางมือในการเขียนอักษรให้ถูกต้อง 2. ควรควบคุมของขนาดของตัวอักษรทั้งความสูงและความกว้างให้มีสัดส่วนเหมาะสม 3. ควรควบคุมอัตราเร็วในการเขียนอย่าเขียนเร็วจนเกินไป 4. ควรฝึกลายมือควรการเขียนคำหรือข้อความที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน 5. ควรฝึกลายมืออย่างสม่ำเสมอ การเขียนแนะนำตนเองนะคะ การเขียนแนะนำตนเองเป็นการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับตัวเราให้ผู้อื่นรับทราบหลักการเขียนแนะนำตนเองนะคะ 1. ควรพิจารณาจุดประสงค์ในการเขียนแนะนำตนเองให้ชัดเจน เพื่อให้จัดเตรียมข้อมูลสำหรับการเขียนได้อย่างถูกต้อง 2. ควรพิจารณาว่าผู้อ่านเป็นบุคคลกลุ่มใด และมีความประสงค์จะได้รับข้อมูลได้ใดเป็นพิเศษ 3. ควรเลือกใช้ สำนวนภาษาให้เหมาะสมสอดคล้องกับวัตถุประสงค์และผู้อ่าน 4. ควรพิจารณาความถูกต้องความครบถ้วนและความน่าเชื่อถือของข้อมูลที่นำเสนอ 5. การเขียนแนะนำตนเองในปัจจุบันนิยมให้มีผู้รับรองด้วยนะคะ ในส่วนของการเขียนแนะนำสถานที่สำคัญ การเขียนแนะนำสถานที่สำคัญ ผู้เขียนจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับสถานที่นั้นๆเป็นอย่างดีและควรศึกษา ค้นคว้าเพิ่มเติมจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ ข้อมูลที่ควรศึกษาเพื่อนำมาได้แก่ที่ตั้งลักษณะภูมิ ประเทศนะคะ ประวัติความเป็นมา ตำนานความเชื่อ รวมทั้งลักษณะเด่นอื่นๆ ซึ่งทำให้เกิดความน่าสนใจและเพิ่มพูนความรู้แก่ผู้อ่านยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของการเขียนสื่อสารโดยการถ้อยคำที่ถูกต้องชัดเจนเหมาะสมและสละสลวยการเขียนบนสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ ปัจจุบันเทคโนโลยีมีส่วนสำคัญที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่มนุษย์ โดยเฉพาะการสื่อสารผ่านอิเล็กทรอนิกส์ที่รวดเร็วนะคะ ประหยัดเวลาและสื่อสารได้ ครอบคลุมหลายพื้นที่การเขียนบนสื่ออิเล็กทรอนิกส์เป็นการ สื่อสารประเภทหนึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เช่นการเขียนบนกระดานสนทนา ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ การส่งข้อความผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ การสนทนาผ่านโปรแกรม LINE นะคะ ในส่วนของวิธีการเขียนบนสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ 1. ศึกษาลักษณะของอิเล็กทรอนิกส์ที่ต้องการเขียน วิธีการพิมพ์ ข้อความตัวอักษรและสัญลักษณ์ต่างๆ บนแป้นพิมพ์ 2. พิจารณาข้อจำกัดของสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่เขียน 3. กำหนดวัตถุประสงค์ที่ต้องการเขียนให้ชัดเจน 4. เลือกใช้ภาษาให้เหมาะสมตามระดับภาษาใช้ถ้อยคำอย่างกระชับชัดเจนและสุภาพ 5. ทบทวนเนื้อหาที่เขียนให้ถูกต้องครบถ้วนตรวจสอบแก้ไขภาษาอีกครั้ง และคำนึงถึงความเหมาะสมของเนื้อหากับพื้นที่ ในการเขียนนะคะ ในส่วนของข้อแนะนำในการเขียนบนอิเล็กทรอนิกส์นะคะ 1. หลีกเลี่ยงการกล่าวพาดพิงบุคคลหรือหน่วยงานเพื่อให้ทำให้เกิดความเสียหายหรือข้อมูลที่เป็นเท็จ 2. ไม่ใช้ถ้อยคำหยาบคาย คำแสลงหรือคำศัพท์ภาษาต่างประเทศโดยไม่จำเป็น 3. เขียนสะกดคำให้ถูกต้อง ใช้เครื่องหมายวรรคตอนให้ถูกต้องและเหมาะสม 4. รับผิดชอบต่อข้อความที่ตนเองเขียน 5. เขียนในสิ่งที่สร้างสรรค์และเป็นประโยชน์แก่ผู้อ่านนะคะ ในส่วนของการเขียนบรรยายประสบการณ์โดยระบุสาระสำคัญและรายละเอียดการสนับสนุน การเขียนบรรยาย ประสบการณ์นะคะ การเขียนบรรยายประสบการณ์ คือการอธิบายเรื่องราวต่างๆ ตามลำดับเหตุการณ์อย่างตรงไปตรงมา เพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจเรื่องเกิดความรู้สึกคล้อยตาม เรื่องราวที่ผู้เขียนต้องการเล่า และการเขียนบรรยายประสบการณ์สามารถเขียนได้หลายรูปแบบ เช่น เรียงความจดหมายบันทึก ซึ่งผู้เขียนสามารถเลือกเขียนได้ตามความถนัดของตนหรือความเหมาะสมจากเหตุการณ์นั้นๆนะคะ ในส่วนของการเขียนเรียงความ การเขียนเรียงความควรเชิงพรรณนา เรียงความเป็นรูปแบบของการเขียนร้อยแก้วประเภทหนึ่ง มีโครงสร้างที่ประกอบด้วยคำนำ เนื้อเรื่อง และสรุปนะคะ ส่วนพรรณนาหมายถึงการเลือกใช้ถ้อยคำที่มีความไพเราะงดงาม หรือการใช้ความเปรียบเพื่อกล่าวให้เห็นว่าภาพนะคะ การเขียนเรียงความเชิงพรรณนาจึงเป็นการเขียนร้อยแก้วที่มีการแจ้งเนื้อความที่กล่าวอย่างละเอียดเพื่อใช้ถ้อยคำเพื่อให้เกิดผู้อ่านเห็นภาพนะคะ ในส่วนของการเขียนคำนำ 1 เขียนต้นด้วยคำกล่าวของบุคคลที่มีชื่อเสียงสุภาษิตหรือบทประพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหรือชื่อเรื่องนะคะ ตัวอย่างอัญชนกชนนีที่มีที่นี้รักเจ้าเทียมเท่าชีวาก็ว่าได้ทุกคนคงเข้าใจและรู้ซึ้งถึงคำกล่าวนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะ 2 ขึ้นต้นด้วยข้อความที่ดึงดูดความสนใจตัวอย่างโอ้โหสวยเหลือเกินแล้ววันนี้มาถึงจนได้วันที่เราพูดถึงมานานนะคะ ส่วนที่ 3 ขึ้นต้นด้วยการมุ่งเข้าสู่เรื่องนะคะ ตัวอย่างสหรัฐอเมริกาคือดินแดนแห่งความแตกต่างทั้งในด้านเชื้อชาติของประชาชนและภูมิประเทศนะคะ ในส่วนของการเขียนเนื้อเรื่องนะคะ เนื้อเรื่องของเรียงความเป็นส่วนสำคัญที่มีความยาวมากที่สุดในโครงสร้างของการเขียนเรียงความ การเขียนส่วนเนื้อเรื่องของเรียงความให้ดีน่าอ่านนั้นควรมีการลำดับความคิดก่อนว่าเรื่องใดควรเขียนถึงเป็นอันดับแรกและต่อมาควรเป็นเรื่องใดนะคะ ตัวอย่างนะคะสำหรับการเขียนเรียงความนะคะ เรียงความเรื่องบุคคลที่ฉันรัก โครงเรื่องนะคะ บุคคลที่ฉันรักคือนะคะ เหตุผลที่ฉันรักเพราะฉันจะทำเพื่อบุคคลที่ฉันรักโดยนะคะ สิ่งที่ฉันอยากจะบอกคนที่ฉันรักคือนะคะ สิ่งสำคัญของการเขียนคือจะต้องแทรกการพรรณนาเพื่อบรรยายรายละเอียดของสิ่งที่กล่าวถึง เช่น ลักษณะของต้นไม้ ดอกไม้ อาคารบ้านเรือน ทิวทัศน์ ภูมิอากาศ บุคลิกลักษณะของบุคคลที่กล่าวถึงนะคะ ในส่วนของการเขียนสรุปนะคะ 1. ย่อใจความสำคัญที่อยู่ในแต่ละย่อหน้าลงมาเพื่อให้เน้นความสำคัญนะคะ ดังตัวอย่างเลยค่ะ 2. การจบด้วยคำคมภาษิตหรือคำประพันธ์นะคะ มีตัวอย่างให้ดูนะคะสำหรับสรุปโดยการฝากข้อคิดนะคะของการเขียนเรียงความนะคะ ข้อต่อมาควรคำนึงในการเขียนเรียงความเชิงพรรณนา 1. การเขียนเรียงความได้ดีจะต้องอาศัยการฝึกฝนและค้นคว้านะคะ 2. ก่อนเขียนต้องลำดับความคิดให้ดีก่อนว่าจะเขียนเรียงลำดับความอย่างไร แล้วจึงนำมาเรียบเรียงเป็นข้อความ 3. ขณะที่เขียนเรียงความควรคำนึงถึงความต่อเนื่องของเนื้อเรื่อง 4. การแทรกบทพรรณนาควรคำนึงถึงความเหมาะสม 5. การยกตัวอย่างในการเขียนเรียงความควรสัมพันธ์กับเนื้อเรื่องด้วย 6. เมื่อเขียนจบควรอ่านทบทวนตั้งแต่ต้นจน